กินหมูกระทะเสร็จแล้วพี่น้อง นี่ใครเคยดับไฟบ้างครับผม ดับไฟแบบ ดิจิตอลพี่น้อง นี่ใส่ถุง ใครเคยบ้างครับ นี่ดับไฟด้วยน้ำใส่ถุงนะ นี่เรามาลองดูครับผม ว่ามันจะได้ไหมเนาะ เคยเห็นเขาทำกันนะครับผม เคยลองไปครั้งหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวรอบนี้เรามาลองกันใหม่อีกรอบหนึ่ง ดับไฟนะครับ เวลากิน กินหมูกระทะเสร็จไฟก็จะเหลือประมาณนี้เนาะ เราก็ดับเนาะ อ่ะลองดูครับผม โอ้ไม่แตกพี่น้อง ฮะถุงไม่แตกเอา เนี่ย ไม่แตกครับผม แต่ว่ามันจะซึมซึมไปนะ เนี่ยเราก็ปล่อยไปเลยพี่น้องเป็นไงครับ นี่ เออรอดูนี่ว่าไฟจะดับไหม อืม เนี่ยรอดูมันจะดับไหมครับ <laughs> นี่ดับหมดแล้วพี่น้อง ดับหมดแล้ว นี่ ดับหมดแล้ว นี่ไฟดับหมดแล้วเนี่ย เออดับหมดแล้วครับ เออ ดับหมดแล้ว แต่น่าจะรั่ว ถุงน่าจะรั่วครับ นี่ แต่ว่ามันไม่ได้รั่วเยอะเนาะ แต่ถามมันดับไหมดับนะครับ อืม นี่ รั่วหมดเลย นี่ไง มันก็จะรั่วประมาณนี้ครับผม <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู มันก็จะรั่วประมาณนี้ครับผม เออแต่มันไม่รั่วเยอะเนาะ อืม โอเคครับผม ได้ผลอยู่ครับผม ได้ผลอยู่ โอเคครับ ไปแล้วครับผม